ค่ะวันนี้เรามา fitting ละครนะคะ ซีรีส์เรื่อง One Night Stand นะคะ ซึ่งเอ่อถือว่าเป็นเรื่องแรกของ Change Original นะคะ Change Original คือ
Change Original ก็คือลงทุนเอง ทำเอง อยากทำอะไรก็ทำ <laughs> นะครับ คืออย่างนี้ครับปกติแล้วเนี่ยที่เห็นผ่านๆมาทั้งหมดนะครับของงานของ Change สองห้าหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นงานลักษณะของการรับจ้างผลิตนะครับ แปลว่าอะไรแปลว่าเราทำตามโจทย์ของสถานีหรือแพลตฟอร์มที่ว่าจ้าง Change ครับนะฮะแต่ว่า One Night Stand เนี่ยจะเป็น Change Original ที่เราเลือกเรื่องเองที่เราอยากจะทำที่เราเห็นภาพแล้วเราก็วางทุกอย่างเอง
ลงทุนเอง
โดยที่ไม่มีข้อจำกัดทางความคิดหรือ กฎกติกาของใครมามาครอบของเรานะครับอ่าฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆ แล้วเราก็เลือก One Night Stand ครับเป็นเรื่องแรกของ Change Original นะครับในปีนี้
เริ่มต้นด้วยความแซ่บกับโอ้โหนักแสดงแบบว่าเห็นแล้วว้าวมากเลยค่ะ
ครับก็หลายๆคนก็ต้องบอกว่าเฮ้ยนึกถึงภาพละครของ Change ก็นึกถึงคำว่าแซ่บนะครับความเข้มข้นเรื่องนี้จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้น นะครับเอ่อถามว่าทำไมถึงเลือกทำ One Night Stand เดี๋ยวให้พี่ฉอดตอบ
ค่ะ
อ่าพี่ชาล
เอ่อ One Night Stand เป็นเป็น นิยายออนไลน์ที่โด่งดังนะคะ แล้วก็เป็นเป็น bestseller ในโลกออนไลน์จนกระทั่งมา เอ่อตีพิมพ์ ตอนนี้ก็ประมาณหมื่นเป็นหมื่นก๊อปปี้ แล้วก็กำลังมีการแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วย เพราะว่าได้รับการรีวิวอย่างเยอะมาก แล้วก็ได้รับความสนใจทั้งคนอ่านในไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ เราเลือก One Night Stand มาเป็น Change Original เรื่องแรก คือแนวคิดของ One Night Stand นะคะ มันมาจากเรื่องของการใช้ชีวิตในโลกในสังคมปัจจุบัน สังคมในโลกออนไลน์ที่มันเต็มไปด้วยการแสดงความคิดเห็นทั้งเรื่องจริงและไม่จริง เรื่องของเราของการบูลลี่กันต่างๆนานา ไปจนถึงการใช้ชีวิตในโลกออนไลน์ และการใช้ชีวิตในโลกกลางคืน ที่มันอาจจะมีอันตราย ที่ไม่รู้ตัวกันอยู่เยอะเลยนะคะ แล้วก็มันก็เลยนำมาซึ่งเรื่องของการสูญเสียเรื่องของการฆาตกรรม แล้วก็นำไปสู่การสืบสวน แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ เราคิดว่าเป็นเรื่องชีวิตของคนในสังคมปัจจุบัน ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมของ Change อยู่ว่าละครหรือซีรีส์ของ Change จะ เป็นสิ่งที่คนดูสามารถใช้ประโยชน์ในชีวิตในปัจจุบันได้นะคะ เพราะฉะนั้น One Night Stand ก็เป็นเรื่องชีวิตของคนปัจจุบันวันนี้ เรื่องราวของ เพื่อนผู้หญิงสามคนนะคะ ที่มีความเป็นเพื่อนรัก <laughs> แล้วก็มีความเป็นเพื่อนร้ายกันอยู่ด้วยนะคะ กับ คืนวัน April Fool Day ที่ทั้งสามคนไปปาร์ตี้กัน แล้วก็ไปเจอเจอผู้คนมากมาย แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นคืนวันที่เปลี่ยนชีวิต ของทุกคนมีเรื่องของการฆาตกรรมเกิดขึ้น มีเรื่องของเอ่อใครคือคนที่ทำร้ายใครเกิดขึ้น คือการที่ One Night Stand ได้รับความนิยมมากๆตอนที่เป็นเป็นเอ่ออยู่ในโลกออนไลน์ หรือเป็นออกมาตีพิมพ์ก็ตามนั้นก็คงเป็นเรื่องของ ความเข้มข้นในเรื่องของการมีการพลิกล็อกหักมุมการตามสืบเรื่องราวนะคะ เป็นเป็นบทประพันธ์ของนักเขียนปัจจุบันนะคะสองคนที่เขามาจับมือกันก็คือใบสนกับเอ่อเจ้าหญิงผู้เอ่อผู้เลอโฉมเนี่ยเขามาจับมือกันและเขียนเรื่องนี้ซึ่ง เอ่อประสบความสำเร็จอย่างมากมาก่อนแล้ว ก็เลยเราก็เลยเลือกเรื่องนี้มาค่ะ
เล่าเรื่องแบบการคัดเลือกนักแสดงเจ็ดคนให้หน่อยได้ไหมคะว่า
นักแสดงนะคะ
นักแสดงทั้งเจ็ดคนมาได้
ทำไม
หรือให้ทุกคนแนะนำตัว
ไงคะ
เออจริงๆแล้วตัวละครในเรื่องนี้ครับมันจะมีตัวละครหลักๆสำคัญอยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าในนิยายเขียน character ตัวละครมาค่อนข้างชัดมากครับมันเลยทำให้แบบตอนที่วาง casting เนี่ยก็จะนึกภาพน้องๆแต่ละคนออกมาว่าเอ๊ะควรจะเป็นใครเป็นใครอะไรเงี้ยอย่างตัวควีนอย่างเงี้ย look ที่แบบว่า นางพญาตัวแม่แบบว่าเออมีความแบบ แรงแซ่บสวยทุกต้องเป๊ะตลอดเวลาหรือแบบอย่างตัวเกลอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นแบบว่าเด็กผู้หญิงที่ภายนอกแบบดูอ่อนหวานแต่ข้างในมันก็แบบมีความเปรี้ยวจริงๆมิติของตัวละครของเกลก็จะแบบมี character ที่แบบค่อนข้างชัดที่ว่าข้างในกับข้างนอกแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นการที่ชวนแบบว่า
พระแพง
เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเอสเธอร์ก็อาจจะไม่ได้แบบ
พระแพง
ไม่ได้เรียบร้อยหมายถึงว่าดู character ไม่ได้เรียบร้อยก็ยังมีความซนๆแก่นๆนะก็เห็นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับตัวพระแพงเนี่ย
พระแพงค่ะพระแพง
เออ
อันเนี้ย
สาวแซ่บ
เห็นปันปันก็จะรู้สึกว่าแบบ ที่แบบเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ภายนอกตัวละครของสังคมสมัยนี้ครับมนุษย์คือภายนอกบางทีอาจจะดูแบบลุกดูแรงดูเปรี้ยวดูมั่นใจแต่ด้านในมันมีอะไรบางอย่างที่มันก็อาจจะตรงกันข้ามก็ได้แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเออปันปันเขาก็เขาภายนอกเขาดูเหมือนเป็นเด็กแบบมั่นใจแต่จริงๆแล้วพี่ว่าเขาก็เป็นเด็กปกติที่มันก็มีความไม่มั่นใจอยู่บ้างในตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นเนาะ
ใช่
แต่ตอนนี้อันหนุ่มๆนะคะแบบ character แต่ละคนก็แบบเป็นยังไงบ้างเออ
ก็จะเลือกคนที่ดูในเรื่องแน่นอนเนาะผู้หญิงสวยขนาดนี้เลือกที่ความเจ้าชู้
เออ นี่คือได้มาเพราะว่า
<laughs> ดูหน้าโก้สิ
ได้มาเพราะว่าความ
หน้าอย่างนี้หน้าอย่างนี้ เรียบร้อยเหรอครับ
อุ้ย
ลูกๆเป็นคนดีครับ แต่พอนั่งปุ๊บเจ้าชู้เลย
ใช่ไหมครับ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือคือผู้ชายในในในเรื่องเนี้ย character ค่อนข้างก็จะเรียกว่าอะไร อย่าง
มีมีความหลากหลายแล้วกันเนาะมีความหลากหลายค่ะอย่างอย่างอย่างซีเขาเป็นทอยทอยก็จะเป็นแบบ
เออ
เออลูกเศรษฐีเนาะแบบดูแบบว่า
อืม
perfect ทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีแอบมีความแรงความร้ายอยู่ในตัวเล่นทุกทีเล่นละครพี่ที่ไรเป็นคนดีทุกทีเลยเนาะ
แต่เล่นละครคนอื่นเป็นเจ้าชาย <laughs> เป็นองค์ชายมากก็สนุกดีกับการได้จับจับซีมาเปลี่ยนทำอะไรที่เขาได้พลิก character ที่แฟนคลับเขาเคยเห็น
แต่ซีเขาชอบเนาะ เขาจะเป็นคนชอบค่ะชอบทำอะไรที่ได้
แต่ละ
ได้แสดง
ได้เปลี่ยนเนี่ย ผมว่า
แต่ละ
เป็นข้อดีเป็นข้อดีมากๆของนักแสดง
ใช่
แต่ละคนก็คือไม่ธรรมดาแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับ คนนี้ครับคนนี้ครับคนนี้ครับคนนี้แหละครับ
ใช่ พระหนุ่มคนนี้เหรอคะชื่ออะไรคะในเรื่องชื่ออะไรคะ
หนักเลยคนนี้หนักเลย ชีวัตครับชีวัต
ชีวาสค่ะชีวาสเป็นหนุ่มลึกลับค่ะเขาจะมีความแบบลึกลับเขาจะมีความแบบมาแล้วแบบไม่รู้เหมือนกันว่ามายังไง
โอ้โห ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
มามาทำไม <laughs> มาทำไม
จะเห็นจะเห็นความสงสัยอยู่ในสีหน้าตลอดเวลา
มาทำไม ส่วนคุณชื่ออะไรคะ
ผมเอเทนครับ
เอเทนค่ะ
เป็น
ผู้ชายนักกีฬาเนาะ
อืม
เป็นคนดีหนึ่งเดียวในเรื่องนี้ครับ
ขอขอให้ดู
จริงเหรอจริงเหรอ
ขอให้รอดู body นี่พูดแบบพูดแบบกดดันให้เลยนะ
เพราะว่าเขาจะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
เป็นนักกีฬาว่ายน้ำอ่ะ
ถอดเสื้อละหนึ่ง
ไว้ทากบ
เป็นนักกีฬาที่ไม่ขึ้นจากน้ำ <laughs> นะครับอีกคนหนึ่งนะครับโอ้โหคนนี้มาลุค
ส่วนนะค่ะนะค่ะนะตัวละครชื่ออะไรคะนะ
แบดแบดเลย
อาเจค่ะอาเจนี่เห็นตั้งแต่ปากซอยก็รู้เลยว่านิสัยไม่ดี
อันนี้ผมปรึกษาพี่โก้เรียบร้อยแล้วว่าต้องเล่นยังไง
จริงๆต้องเรียนรู้กับเขาให้เยอะๆนะครับเวลาแบบ ทำอะไรที่มันตรงกันข้ามกับความเป็นตัวตน
ค่ะ งั้นตัวละครเหล่านี้เขาก็จะมี
เป็นคนดีคนดี
เขาก็จะมีความหลากหลายนะคะแล้วก็ เขาก็จะมาทำไมผูกเงื่อนผูกปมกันคนนี้ชอบคนนี้แต่ไม่ชอบคนนั้นแล้วพอวันหนึ่งมันมีการตายเกิดขึ้นแล้วใครจะเป็นคนที่ ลงมือทำสิ่งนั้นนะคะเราก็ได้ผู้กำกับคือพี่เคค่ะ
พี่เคครับ
พี่เคค่ะพี่เคพูดหน่อยค่ะรู้สึกไงคะที่ได้มากำกับเรื่องนี้
ก็ ดีใจครับ เพราะว่าจริงๆก็มีโอกาสร่วมงานกับ Change มาตั้งนานพอสมควรแล้วตั้งแต่
นานแล้ว
Love Song นะครับ แล้วก็มาเป็น
ครับ
Club Friday แล้วก็มาเป็น
ครับ
original ของ Change วันนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็พอคุยกับพี่เอฟพี่ฉอดแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อตัวบทละครก็สนุก
ครับ
สนุกแบบน่าติดตามมาก แล้วก็ เริ่มพัฒนาบทกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับ ก็จริงๆก็อยากให้ติดตามนะเหมือนที่พี่ฉอดเล่าไปแล้วว่าตัวละครความสัมพันธ์หรือความลึกลับซับซ้อนของซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นยังไง ซึ่งจริงๆมันก็จริงๆสนุกนะฮะ
ครับ
สนุกมากๆเท่าที่เท่าที่ผมได้อ่านแล้วที่อ่านแล้วนะครับ
ครับ
สนุกมาก
ก็ต้องบอกว่าความเป็น Change Original อะครับคือจริงๆแล้วในเชิงของ production อะเราตั้งใจที่เราจะเรียกว่าเอ่อ ยกมาตรฐานของซีรีส์ไทยด้วยครับส่วนหนึ่งที่เอ่อ มีความประณีตมีความลงทุนใน production ต่างๆ mood tone ต่างๆมันจะมีความเป็น feel เป็นซีรีส์ต่างมีความเป็นสากลมากขึ้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับซึ่งแบบตอนที่ชวนพี่เคมาทำงาน
อยากเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยากเป็นซอฟต์พาวเวอร์ว่างั้นเถอะ
อย่าเพิ่งคุย <laughs> อย่าไปคุย
<laughs> อยากเป็นไงอยากเป็นเป็นได้หรือเปล่าไม่รู้แต่อยากเป็น
เราเรา เราก็อยากเรียน soft ๆนะครับก็ก็หวังว่าเรื่องนี้คือจริงๆแล้วเอ่อ
<laughs> ค่ะ
ในในในธุรกิจนะตอนนี้ครับเราจะเห็นว่าคอนเทนต์ของไทยอะครับก็ถูกส่งออกนะครับไปประเทศเพื่อนบ้านไปทั่วโลกหมดแล้วครับทุกวันนี้โลกเราเล็กลงเนาะด้วยอินเทอร์เน็ตนะครับมันก็เลยเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้สามารถเผยแพร่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าตัวนี้จะเป็นเอ่อ One Night Stand เนี่ยครับเอ่อมันจะเป็น ซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนมองมองภาพลักษณ์ของซีรีส์ของไทยว่าเฮ้ยอยู่ในมาตรฐานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็สามารถทัดเทียมแล้วก็สนุกจริงๆเพราะฉะนั้น สิ่งที่เลือกพี่เคมาก็เพราะว่าพี่เคมีกลิ่นอายความแบบผู้ชายและ dark แล้วก็จริงๆแล้วพี่เค กำกับหนังมาเยอะกว่าละครซีรีส์ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้กลิ่นอาย mood tone ต่างๆก็จะมีความเป็น ซีรีส์ที่มีความเป็น movie หน่อยๆครับผม thriller นิดๆครับ
แสดงก็ต้องรับบทหนัก
กดดันไหมคะ พี่เอส
ไม่
กดดัน
ไม่ครับก็อยากก็คงอยากทำให้ดีที่สุด เพราะมันจริงๆมันน่าสนุกนะครับน่าสนุกที่จะทำอะไรใหม่ๆแล้วก็มีนักแสดงหลายๆคนที่ผมก็ยังไม่เคยร่วมงานด้วยในนี้ก็มี พี่ซีน่าจะมีพี่ซีที่เคยร่วมงานกันจริงๆจังๆน้องๆที่เหลือก็เริ่มทำความรู้จักครับ
นักแสดงกดดันไหมคะแบบเขาก็คาดหวังสูงมากเหมือนกันนะแบบต้อง go inter อะไรอย่างเงี้ย
ปันปันเชิญปันปันก่อน
มา
เอาแก๊งสาวๆก่อนแก๊งสาวๆก่อนเกี่ยว
ใช่ไหมคะ
กดดันกดดันไหมล่ะคะก็พอก็คือรู้ว่าเป็นเรื่องแรกของ Change Original ด้วยก็คือ แล้วบทละครทุกอย่างซีรีส์ทุกอย่างคือมันทำมาดีหมดแล้วนิยายอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำให้เต็มที่ถามว่ากดดันไหมกดดันอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็มั่นใจในพี่ๆผู้กำกับมั่นใจในนักแสดงทุกคนว่าเราน่าจะทำกันได้ดีค่ะ
เห็นนะคะ
ค่ะก็กดดันค่ะเหมือนที่ปันบอกเลยเป็นเป็น original เรื่องแรกของ Change ด้วยเลยค่ะก็อยากทำให้ดีที่สุดแล้วก็พอได้อ่านบทแล้วอ่ะรู้สึกว่ามันสนุกมากอ่ะเราอยากอ่านต่อแบบเมื่อไหร่บทตอนต่อไปจะมาคือเราจะมีความรู้สึกอย่างนี้ตลอด
ซึ่งมาช้ามาก
ช้ามาก ใช่คือ
ไม่
ตัวตัว
ตายแล้วไปพูดอะไรออกไปเนี่ย
คือตัวเราเองยังอยากอ่านต่อเลยอะค่ะพิมก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยอยากจะ ทำให้มันออกมาดีมากที่สุดให้มันสมกับที่บทมันเข้มข้นมากขนาดไหน
คือคือพออ่านบทแล้วมันสนุกถึงขั้นแบบหนูตอนนี้ได้นิยายมาสองเล่มแล้วอะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวต้อง
กลับมาอ่านนิยาย
กลับมาอ่านอ่านนิยายเลยใช่ได้มาแล้ว
ค่ะ ก็ความรู้สึกเดียวกันค่ะก็รู้สึกว่าตัวบทคือน่าสนใจแล้วก็บวกกับนักแสดงหลายๆท่านคือไม่เคยร่วมงานแล้วก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายค่ะ
อ่ะหนุ่มๆค่ะ เชิญจากพ่อหนุ่ม เหล่าคนดี
คนดีก่อน
character ของแต่ละคนหน่อยแบบตาม character แบบที่พี่เอพี่ฉอดบอกเลยไหมว่าเป็นคนดีมากๆเลยมองไกลๆก็รู้ว่าเป็นคนดี
ของผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> อย่างที่บอกก็เป็นเพย์บอยเป็นเพย์บอยมีความแบบว่าไปยุ่งรบกวนคนอื่นเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยเออซึ่งมันแบบ ขัดกับตัวจริงนิดนึงอะไรเงี้ยเออก็เลย
ของผมก็คือคือที่ตะกี้บอกว่าเป็นคนดีนี่ก็อาจจะไม่ได้จริงทั้งหมดครับเพราะผมเชื่อว่าจริงๆทุกคนมันก็มันก็ต้องมีมุมมีมุม dark ของตัวเองแหละในในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
แต่บทยังไม่มา
หมายถึงโก้ใช่ไหม
ครับผมตัวจริงผมอะไรอ่ะ <laughs> ก็อย่างที่บอกก็แบบว่าคือพื้นฐานน่ะไม่ได้เป็นคนที่แบบคิดร้ายหรือว่ามีเจตนาร้ายอะไรต่อใคร แต่ว่ามันก็อาจจะมีบางสถานการณ์บางมุมที่เราอาจจะต้องแบบ turn ไปเป็นแบบหม่นๆบ้าง
ครับผม ตัวละครผมเขาไกด์มาว่าเป็นตัวละครลึกลับ
ฮะ
ก็ตอนหนึ่งก็จะออกแค่มือก่อน ตอนที่สองก็จะออกแค่ขา
ใส่ใส่แมสใส่แว่นใส่หมวก ไม่เห็นเลย
บางทีอาจจะเห็นนิ้วก้อยบ้างออกโผล่มาจากตอนก็อ่านทุกตอนก็ลุ้นครับลุ้นมากๆเลยว่ามันจะโผล่มาไหม
โผล่มาพี่
โอ้โหครับ
ครับผมก็ตัวละครผมก็จะเป็นแบบว่าเศรษฐีครับผม เออแต่ในชีวิตจริงไม่เศรษฐีเลยครับผมแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าใช้เงินแก้ปัญหาครับตัวละครนี้ก็จะมีความแบบ มีมิติครับผมมีหลายมุมเวลาที่เขาดีก็จะดีไปเลยเวลาที่เขาร้ายก็ร้ายไปเลย แต่โดยรวมเป็นคนดีครับ
ออกตัวกันเก่งเลยนะ
ไม่ใช่นะที่เจอมาไม่ใช่นะ ตบดังเพี้ยเลย
ไม่โอเคไม่เคย
อ๋อ
ให้พี่ฉอดฝากหน่อยนะคะ
แต่ว่าแต่ว่าในสี่คนนี้จะต้องมีใครสักคนเป็นฆาตกรเนาะ
ใช่ ก็ไม่รู้เชื่อได้หรือเปล่า
ไม่รู้ ค่ะ
ครับ
เชื่อว่าหลายคนก็อยากติดตามแล้ว
ค่ะก็ One Night Stand จะ on air ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ
ครับผม
ใน
ในช่วงเดือน
เดือนสิงหาคม
คิว สี่ คิว สี่ คิว สี่
ก็ก็จะได้ดูกันแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ พอเป็น Change Original เนอะคือคือทุกครั้งที่เราทำงานอ่ะจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทำงานในรูปแบบไหน จะเป็นการรับจ้างผลิต หรือจะเป็นการทำเอง หรืองานใดๆก็ตามเราก็ทำเต็มที่ทำสุดทุกครั้งแหละนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าพอเป็น Change Original เรื่องแรกมันก็มีความสนุก มันก็มีความตื่นเต้น มันก็มีความรู้สึกที่แบบเออแตกต่างไปจากทุกครั้งที่ผ่านมา แล้วก็การหยิบยกเอานิยายออนไลน์สมัยใหม่ ที่เป็นสังคมแบบโลกยุคปัจจุบันเลยมาทำแล้วก็นักแสดงก็จะเป็นแบบคนรุ่นใหม่มากๆ มารวมตัวกันแบบนี้ค่ะ ก็มันก็เป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งสนุกอีกแบบหนึ่งก็อยากให้ติดตามกัน
ใช่
อยากอะไรไหมคะ
ก็ จริงๆครับก็
ชวนนิดนึงค่ะ
One Night Stand ครับเอ่ คืนเปลี่ยนชีวิตเนอะจริงๆชื่อเต็มๆของเขาจริงๆมันคือคืนเปลี่ยนชีวิตนะครับอย่างที่บอกคำว่า One Night Stand อาจจะดูแบบ มีความล่อแหลมแต่จริงๆแล้วในเรื่องนี้มันมันมันไม่ได้นำเสนอในมุมนั้นเลยนะครับใช่มันอาจจะเป็นวิถีชีวิตของเด็กวัยรุ่นในในสังคมปัจจุบันที่มันมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วประเด็นสำคัญในเรื่องอ่ะมันคือคืนคืนหนึ่งที่มันเปลี่ยนชีวิตของคนทุกคนไปเลยเมื่อเกิดเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นแล้วทุกคนก็พยายามจะตามหาว่าใครคือคน ที่ฆ่าหรือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ การดำเนินเรื่องอะครับมันจะค่อยๆเปิด มาทีละนิดทีละนิดทีละนิดซึ่ง พี่ว่ามันเป็นความสนุกแล้วก็เป็นความชาญฉลาดของบทด้วยครับตั้งแต่บทนิยายอยู่แล้วแต่ก็ถ้าพูดถึงบทนิยายใช่คนอาจจะรู้ว่าอุ๊ยงั้นไปดูนิยายดีกว่าแล้วจะได้รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าคุณแต่จริงๆแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะว่าทุกๆครั้งที่เวลาเชนหยิบบทประพันธ์บทนิยายมาทำนะครับมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปนะครับซึ่งซึ่งไม่ได้บอกว่าเหมือนหรือไม่เหมือนนะครับเพราะนั้นต้องรอดูว่าบทซีรีส์จริงๆแล้วมันจะถูกพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เอามาครับถ่ายรูปอ๋อเราถ่ายไปแล้วป่ะ
ถ่ายรูปแล้วป่ะ
ถ่ายจบเนาะ
insert ไหมคะ
อ๋อ insert ครับ
insert ค่ะมาทุกคนทำอะไรก็ได้
อ่ะเรามายืนใกล้ๆกัน
ยืนเต้น
ตั้งแต่โบราณ
ทุกคนทำอะไรก็ได้
เออเต้น TikTok
อืมเต้น TikTok แบบเมื่อกี้
เออฮะ เขาเรียบร้อยแล้วพี่ <laughs> ไหวไหว
เวลา insert จะต้องไม่รู้จะทำอะไรดี ทำอะไรดี
กล้องก็จะ pan ตั้งแต่เท้าเราขึ้นมาที่หน้าเรา
กล้องก็จะ pan เท้าบ้างมือบ้างอะไรอย่างเงี้ย